สวัสดียามเช้าค่ะ วันนี้เราก็มาดักหนูกันนะคะ แต่ว่าตอนนี้ตัวที่3แล้วนะ เพราะว่าไม่ได้ถ่ายคลิป โอ้ วุ่นวายเลย เอา ตัวแรกตัวใหญ่เลยแหละ ตัว2ก็ใหญ่ ตัว3ดูสิ โอ้โห สุดยอด
คิมิโนโตนิโมนิมะ
<laughs> เฮ้ย ฝนตกหรือเปล่าวะ
เราดัก มาเดือนเกือบพอเดือนละ รวมๆวันนะครับ แต่ว่าจะถ่ายคลิปหลายหนละไม่ได้ถ่าย วันนี้มาถ่ายซ้ำประมาณ4หนละวันนี้
ซ้ำที่4
ซ้ำน่าจะที่4 ที่5นะ
ดักซ้ำที่4ของตัวเอง
ที่4นะที่4
นี่มันก็6 โมงแล้วทำไมมันยังไม่แจ้ง
ตัว
เออ
อยู่อีกแล้วอยู่อีกแล้ว ซ้ำเก่าก็คือแบบเมื่อวานก็ดักแล้ววันนี้มาแก้แค้น เมื่อวานขัดเยอะครับเราต้องดู
ตัวที่4ของเช้านี้
ที่สี่ครับคือว่าโอเคโอเควันนี้ถือโอเค
เมื่อคืนฝนตกด้วยกระหน่ำเลย
เมื่อคืนตกหัวค่ำเลยครับ
<laughs>
ทุ่มกว่ามันตกซะแล้ว ช่วงนี้ไม่ติด
แล้วดูขุยดิ
ลากไว้สักคุณ
อย่างสุดอะ อย่างเยอะขุย ด่านดีๆทั้งนั้นเลยเนาะ
บ่วงหาย
โหสุดยอดอะขุยมองไม่เห็นว่ะ
บ่วงหาย
มันมืด บ่วงก็ปักข้างนะ ข้างคันนะ
มันชนเข้าไปในรูกูก็เห็นทีแล้วนะ เป็นไง
แต่ว่าฝนเริ่มมาละ
ฮะ อะไรนะ
ฝนเริ่มมาละ
ฝนหรือคน
ฝน
มีก้อนนี้ก้อนเดียว
ตกใส่หัวแล้วเนี่ย
ฮะ อย่างนี้เหรอ
มองหายไง บ่วงมันชอบหายปริศนาด้วยอะ
ไม่ใช่กูอยากนั่งหรอก
เออทำดิ
นี่
คุย
วงหาย
บ่วงหายทุกหลังสุดท้ายจ้องก็เจอทุกหลังเหมือนกัน
ขัด ดูเร็วอะ
โอ้ว้าวด้านอย่างดีอันเนี้ย
นี่เดี๋ยวนะ เนี่ยเอาจับไปตรงนี้เนี่ย เนี่ย อะไรวะ ตรงนี้แรกเลย
หายอันนี้หายจริง
วงหายไป ไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวค่อยมาหาเนาะ
อืม
นี่ดักไว้ตรงนี้หลังจำได้นะ ลองเสียบดูว่ามันจะมีตัวหรือเปล่า
มันไปไกลด้วยอะ
น่าจะอยู่แถวนั้นแหละ ขับไปหรือเปล่าเนี่ยที่อุ้ยหลงดูนี่ครับดูนี่ ตัวใหญ่ใหญ่
โอ้ดินแรงด้วยดินแรงด้วย
ตัวใหญ่ อุ้ยขัด
เอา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  โอ้โหมือโปรหรือเปล่า
มานี่
โอ้สุดยอดบุยบุยบุย
เฮ้ย มันมานี่นะบ่วงอะมาไกลใช่ด้วย
อืมมาอย่างไกลไอ้แปลงวะ
พุกใหญ่
เหรอ
ยังมีใหญ่กว่านี้ไอ้พวก
ตัวเบลอเลย
เราเห็น
เออ ฝนตกว่ะฝนตกว่ะ
ตกต่างว่านี่ ตอนตะกี้เลย ที่ว่าบ่วงหายบ่วงหาย
อืม
มานี่
เอาคุยแบบสุดยอดเลยอะ ไม่กล้องไม่ค่อยจะโฟกัสเลยมันมืดด้วย มันไม่ต้องตกด้วยเสื้อฝนไม่ได้มา เปียก
มุดตัวไม่ดูสิ คนฟองทำไปเยอะ
ติดแล้ว ติดอีกแล้วหลังนี้
อีกแล้วครับ
มันยังไม่แจ้งอ่ะมันเลยแบบดูมืด
อย่างเงี้ย
ว้าว
อีเมโจได้ รุ่นครับ
อืม
มาซ้ำเก่านะนี่ตัวที่อะไรละ
ไม่นับแล้วตัวที่ห้าปะ
ไม่รู้ว่า
ห้า
ห้าหรือหกวะ
มั้ง ไม่รู้
ฝนก็จะเริ่มตกแล้วนะครับ
เริ่มตกแล้วแหละ
อันนี้เพิ่งเก็บมาได้ประมาณเกือบครึ่งทาง หาบ่วงก่อน เปียกฝนมันตีกระเด็นเลย ดักบ่วงมันติดง่ายหน่อยเนาะ แต่ไอสับไม้บางทีข้างคะน้ามันสอดยากๆก็เสียบไม่ได้สู้บ่วงไม่ได้ ใส่นี่มันจะลงกี่ EP วะเนี่ย จะลงกี่ EP
ตะกี้หมู่สี่นี่หมู่แปดอีกแล้ว ขยันเดียวอ่ะ
คิดเลยตรงนี้ ไม่คิด
หนึ่งกริบนะจ๊ะรอบนี้
ดูเงียบกริบเลย เนาะ ดักว่าจะง่ายนะ แม่ อุ้ยติดดูครับ ติดนู่นไปแล้ว
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
โอ้ยพวกใหญ่ <laughs> หมั่งที่ไป ห่างก่อนครับ แหมวิ่งเป็นปลาข้าวแล้ว
<laughs> แต่ละตัวแบบดิ้นรุนแรงมากอะแล้ว บอกไม่ขาดด้วยนะ
วันนี้ยังไม่เจอขาดนะเมื่อวานขาด 6เลย
อืม
ตัวสวยครับ นะ โอเคแล้ว เป็นแผลเลย เป็นแผลเลย ก้อนเนื้อก้อนอะไรไม่รู้ก้อนเลือ อ๋อ โอเคไปดูนู่น ติดอีกแล้วนะครับ ตัวที่อะไรไม่รู้ไม่ได้นับครับท่านผู้ชมนับป่ะ
ไม่นับ
ไม่ครึ่งค่อนทางนะ ดักไว้80หลังครับโอ้ยไม่ฮะ เห็นไหมกลับมาที่กัดมือ ทำไงครับเนี่ย ตั้งสิครับ ไม้มันเก่าเลยขาบูดกู ไอ้หนุ่มน้อย ดูตัวไปดูตัวไป หมังครับทางควางที่ มีปักไม่เงี้ยด้วยไง ลมมันแรงไงฝนตก
เนี่ยงนิ่งกริบเลย
ดู โอ้โหมันรูกัดห่วงเสียงมาก ดู3ตัวติดเลยขาดหมดนะ ติดไปขาดไป2ตัวครับเหลือตัว
ฝนก็ตก
ฝนก็ตกนะ โอ้โหดู ขัดไป2เลยครับ ป่านี่มันจะขัดง่ายหน่อยเนาะเลยที่ว่าเข้าเรือ ไปครับผม สบายครับขัดเยอะ